สวัสดีจ้า ลูกอีสานกาญจนบุรีจ้า คลิปนี้ลูกอีสานสิมารีวิวของฝาก จากพี่แก้วดอกบานไม่รู้โรย แล้วก็น้องหมวยจากช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะ มื้อนี้พากันไปเฮ็ดบุญ วัดหลวงพ่อโตก็บ่ได้ไปเฮ็ดดอกพี่น้อง เพราะว่าวัดเพิ่นปิดจ้า เพิ่นปิดเรื่องโควิดจ้า พี่แก้วก็เลยพาไปเลี้ยงสุกี้จ้ะ แล้วก็ไปพูดไปคุยกันที่ห้องของพี่แก้ว ลูกอีสานสิมารีวิวของฝากจ้ะ มาเบิ่งกันเนาะจ้าว่ามีหยังแหน่จ้ะ อันนี้เป็นถั่วลิสงจ้ะ ของฝากจากช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวจ้า กุ้งจ้ะพี่น้อง ของฝากจากพี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยค่ะ อาหารญี่ปุ่นพี่น้อง ของฝากจากพี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยค่ะ อาหารญี่ปุ่นจ้ะ ลูกอีสานก็บ่ฮู้ดอกจ้ะว่าเขาเอิ้นอีหยัง อาหารญี่ปุ่นพี่แก้วซื้อฝากจ้า มะม่วงพี่น้อง มะม่วงจากน้องหมวยจ้ะ น้องหมวย น้องวุ้นพากินพาเที่ยวจ้ะ อันนี้เป็นของฝากจากน้องวุ้นพากินพาเที่ยวจ้ะ เป็นเห็ดขมเด้อพี่น้อง เห็ดขมจ้ะ มันต้มมาเรียบร้อยจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดละโงกจ้ะพี่น้อง ของฝากจากน้องวุ้นพากินพาเที่ยวจ้ะ อันนี้ก็เป็นหวายเด้อจ้ะพี่น้อง หวายของฝากจากน้องวุ้นพากินพาเที่ยวจ้า เป็นขนมจีนพี่น้อง ขนมจีนของฝากจากพี่แก้วจ้า พี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยจ้า แล้วก็มีสะตอจ้าพี่น้อง ของฝากจากพี่แก้วจ้า แล้วก็มีทุเรียนพี่น้อง ทุเรียนของฝากจากพี่แก้วดอกบานไม่รู้โรยค่ะ ลูกอีสานได้มารีวิวของฝากให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้า แล้วก็ขอขอบคุณพี่แก้วแล้วก็น้องหมวย ที่เฮาได้พบได้พ้อกันเนาะจ้าพี่น้อง ลูกอีสานก็ดีใจค่ะ ที่ได้พบพี่แก้วแล้วก็พบน้องหมวยจ้า มิตรภาพที่ดีงามเนาะจ้าพี่น้อง พี่น้องเฮาจ้า ได้พบได้พ้อกัน ลูกอีสานก็ดีใจค่ะ คลิปนี้ลูกอีสานก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ลูกอีสานฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกอีสานกาญจนบุรีนำแน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ